ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทาง ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนอน ก็ห้ามพลาดกับรายการเดินทางแบบใหม่ของเรา 24/7 ค่ะ
เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ 24 ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก 7 วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
ชื่อมิเชล ซีเกรฟเดลี่นะคะ ก็เป็น คนที่ชอบเดินทาง ไปนู่นมานี่นะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ชอบไปก็โอ้ย ไปเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าในเมืองไทยนี่ยังไปไม่ครบ ก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะลองไปครบที่ไหนก็ได้ อีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับการเดินทางคือ เราไม่สามารถคาดเดาว่าข้างหน้าเราจะไปเจอใคร ไปเจออะไร คือเราก็วางแผนได้ประมาณนึง แต่เวลาเราไปเจอจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไปกับมันนะคะ ก็คือไปเรียนรู้วัฒนธรรม ไปเรียนรู้คน ไปเรียนรู้การใช้ชีวิต แล้วก็ได้เพื่อนใหม่กลับมา ท่องเที่ยวในเมืองไทยเหรอคะ ก็มีอะไรให้ไปดูเยอะมากนะ บางที่อาจจะคนชอบคิดว่าผู้หญิงไม่ควรเดินทางคนเดียว แต่ว่าถ้าเราศึกษาดีๆเงี้ยผู้หญิงก็ไปคนเดียวได้นะ คือเราต้องดูด้วยว่าเราไปแล้วจะปลอดภัยไหม แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะโอเคนะ ถ้าสำหรับผู้หญิงที่คิดอยากจะออกเดินทาง แต่ว่าไม่มีใครเป็นเพื่อน แล้วก็กลัวการเดินทางคนเดียว มิว่าอย่ากลัว ลองดู เราก็จะได้อะไรใหม่ๆกลับไปนะคะ การที่ได้อยู่กับตัวเองนานๆเงี้ย มันก็จะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ด้วย แล้วก็การเดินทางในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรอีกเยอะที่เรายังไม่รู้นะคะ ก็หวังว่า รายการ 24/7 ของเรานะคะ จะพาทุกคนได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ มากมายพร้อมๆกันในมุมมองของมิตรค่ะ 24/7 นะคะ 24 ก็คือ 24 24 ก็คือ 24 ชั่วโมงที่มีอยู่ใน 1 วันนะคะ ส่วน 7 หรือ 7 ก็คือ วันใน 1 สัปดาห์ คือมีทั้งหมด 7 วัน 24/7 ก็จะเป็นรายการท่องเที่ยวนะคะ อีกหนึ่งรายการ ซึ่งคิดว่าน่าจะแตกต่าง เพราะว่าจะค่อนข้างเน้นความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะของตัวพิธีกรเอง <laughs> ความเบ้อเบ้อของตัวพิธีกรนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของสิ่งที่เราไปเจอข้างหน้า คือเราจะวางแผนแค่ประมาณนึง แต่สิ่งที่เราไปเจอข้างหน้าเราก็จะไปตามน้ำตามเนื้อของการเดินทางจริงๆด้วยนะคะ ก็ติชมได้เหมือนกันนะคะ ถ้าว่าไม่ชอบหรือชอบอะไรหรืออยากให้เราไปไหนก็บอกเรามาเลย ไปอยู่บ้านคุณนะ
24/7 ทริปแรกของเรานะคะ อยากจะบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนดี ก็เมืองไทยบ้านเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเสียเหลือเกิน มีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน ก็อยากจะใช้เวลาให้มันคุ้มค่า เที่ยวไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่พอก็ขอเพิ่มเวลาอีกสัก 7 วัน ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เที่ยวกันให้เต็มอิ่มเลย จะว่าไปแล้ว ทริปนี้เดินทางหลงไปเลย ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ
เป็นที่แรกนะคะที่เราเลือกมาเพราะว่าเชียงคานเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดเลยที่มีวัฒนธรรมที่คงไว้เหมือนเดิมถึงแม้จะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังพยายามคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรในตอนเช้าเวลาคุยกับคนที่นี่มันก็จะมีเสน่ห์ของความเป็นเชียงคานไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนสูงอายุที่นี่หรือเด็กๆหรือครอบครัวที่นี่มันจะแบบ มันมีอะไรที่ทำให้ดูรู้สึกเหมือนบ้านมากนะคนก็จะชวนเราไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาชวนไปกินข้าวก็บ่อยเหมือนกันนะยังเป็นอยู่ก็เป็นเมืองที่น่ารักมากเราเลยเลือกมาที่นี่ก่อน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะตรงส่วนที่เรียกว่าเชียงคานจากสนามบินจังหวัดเลยมาถึงตัวเมืองเชียงคานนะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละเชียงคานก็เท่าที่เห็นนะคะก็จะเป็นเมืองที่เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วโครงสร้างของบ้านที่นี่ก็ ยังเป็นแบบเหมือนไม้เก่าบ้านเก่าออกแนวแบบวินเทจ คงความ เป็นยุคเก่าไว้อยู่อะน่ารัก วันนี้นะคะเราจะพักที่ไหนนะอะไรเลยเด้เลยเด้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอ๋อชื่อที่พักมาเลยเด้ น่ารักค่ะเขียนว่าบ้านนอกเชียงคานนะคะจะเป็นสีสีไม้ไม้สังกะสีอะ แค่นี้ก็อยู่ละ ไฟไหม นี่นะคะคือที่พักของเรา นี่นะคะมาเลยเด้ ก็จะเป็นแนวที่พัก แบบเหมือนกึ่งๆโฮมสเตย์ปะ ก็จะมีการบริการตัวเองนะคะอย่างการดื่มกาแฟชาอะไรอย่างนี้นี่เป็นห้องน้ำรวมนะคะที่นี่ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะเราไปดูห้องกันก่อนไหมมันมืดอะ เอ๊ะเรามาบ้านร้างมันยังไม่มีใครอยู่เลยนะคะได้ข่าวว่าเจ้าของไปกรุงเทพเราก็เลยได้ครอบครอง สถานที่แห่งนี้เป็นของเราเองนะคะเพราะว่ามีแต่พวกเราอยู่ อุ้ย <laughs> อุ้ยน่ารักค่ะเป็น ไม้อย่างงี้ อุ้ยดูประตูสิ ประตูน่ารัก ห้ามแกล้งกันนะฮะทีมงานฮะ <laughs> ออกจากห้องกันไม่ได้เชียว อุ้ยน่ารักมาก อากาศเย็นมากค่ะในห้อง <laughs> ออกจะอบนิดนึงเลยนะคะ วางกระเป๋าก่อนดีกว่า แบ็คแพ็คพอละ ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกไหม นี่ไฮโซปะล่ะ มีระเบียงของตัวเองด้วย เราก็ได้ยินเสียงรถนะคะแล่นไปมา แต่ไม่ต้องห่วงนะที่นี่ประมาณหลัง2 3 4 ทุ่มก็เงียบมากนะคะที่เนี่ย
ดูจากสภาพเรือนไม้ที่มาเลเด้บ้านพักสุดคลาสสิกแห่งนี้ หลายคนอาจจะตกใจว่าเก่าไปหรือเปล่า คุณผู้ชมคิดถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเก่าจริง โดยความที่เชียงคานยังคงเป็นเมืองที่ช่วยกันอนุรักษ์บ้านเรือนไม้เก่าแก่เอาไว้ เลยทำให้ที่นี่แทบจะทุกหลังคาเรือนยังคงสภาพเรือนไม้เก่า เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนที่นี่ได้สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงของเมืองเชียงคานยังไงล่ะคะ
เป็นไงคะในห้องอากาศเหมือน ไมโครเวฟนิดๆเตาอบหน่อยๆเดี๋ยวเปิดให้เขาระบายกันหน่อย ปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่านะคะนี่คือวิวด้านนอก อะไรวะแล้วก็นึกว่าโปร่ง จบแค่นี้แหละ จบ โอ้ย ฝันสลาย เปิดแอร์นอนกันนิดนึง ช่วงนี้นะคะเดือน ปลายปี ต้นปีนี้ยังอากาศร้อนอยู่เลยเชียงคานแปลว่าโลกจะแตกแล้วนะคะระวังตัวให้ดี ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันต่อดีกว่า กินอะไรดีเนาะ บ้านพักของเมืองเชียงคานนะคะก็จะเป็นแนวคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นไม้ๆเป็นบ้านๆแนวแบบเหมือนมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาค่ะก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารัก คงไว้ซึ่งความเป็นอยู่เหมือนที่เคยเป็นมาอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้เขาจะทำใหม่ ก็ยังเป็นไม้อยู่แต่เท่าที่เห็นนะคะคนจะไม่ค่อยเดินออกมาค่ะตอนกลางวันที่นี่ <laughs> เขาจะเริ่มออกมากันตอนเย็นๆหน่อยอะค่ะ มันร้อน
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
เขาจะบอกบรรยากาศในบ้านนี่ก็จะดูขลังแล้วก็ดูเก่ามากนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นของเก้าอี้ก็จะดูเก่ามากแล้วก็ยันหรือเปล่าไม่รู้ แอบคล้ายยันนิดนึงนะคะข้างบนโทรศัพท์ปิ่นโตอย่างงี้วิทยุทีวี ก็ทำให้เหมือนกับว่าเรามาอีกยุคหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าข้างนอกถ้าตัดเสียง รถออกไปนะคะแล้วก็ นักท่องเที่ยวเดินผ่านเนี่ย ก็จะบอกว่าก็เงียบอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าตอนนี้4 โมงใช่ไหมคะ หลังจากนี้ประมาณ5 โมงอ่ะมิดว่าแดดเริ่มตกนิดนึงค่ะ คนจะเริ่มเยอะละแต่เราก็ออกไปเดินเล่นกันก่อนรอเวลานั้นกันนะคะ หาขนมขนมกินกันไป ที่นี่ก็จะมีของขายนะคะ มีโน้ตบุ๊กอันละ 29 บาทด้วย ก็เป็นสถานที่ที่เชื่อใจกันมากๆนะคะ เพราะว่าเล่มละ 29 บาท self-service หยอดเงินใส่กระปุกเอาเอง นี่มันถึงเหรอเนี่ยอะไรเนี้ย เชิญครับ
เมืองเชียงคานนะคะเป็นเมืองเงียบๆใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เวลาของที่นี่เดินไปอย่างช้าๆ เรียกได้ว่าทุกตรอกซอยของเชียงคานยังคงเต็มไปด้วยบ้านไม้เรือนเก่าโบราณนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสร้างปรับปรุงขึ้นมาใหม่ แต่บ้านก็ยังดูโอเคอยู่นะ และนี่แหละค่ะ อีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ริมโขงที่ทำให้เมืองเชียงคานแห่งนี้ดูมีชีวิตชีวา แต่ว่าเราจะเที่ยวอย่างไรกับเมืองที่เวลาเดินช้าๆแบบนี้ ลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
หยุดเลยที่เชียงคานนะจ๊ะ มีเสื้อเพนท์ด้วย ชอบเพราะว่างานที่นี่จะหลอนๆนะคะ ทำอะไรกันเหรอคะพี่
เราจะมองว่าไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง
โดยอะไรพี่
ไอ้เนี่ย
อุ้ยทำได้หลายอย่าง แอบลงไปดู เอ้นี่เราอยู่ทะเลปะเนี่ย มีทรายด้วย โอ้ อันนี้กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะทำอะไรกับกองนี้
คิดออกแล้ว
คิดออกแล้วด้วย
เอานี่ไปไว้ตรงนู้น
ทำ
คนจะได้นั่งมองไปน้ำโขง คนเดินผ่านมานั่งจะได้เห็นมุมนี้
แล้วก็ขายยาดอง
มีตั้งหลายวิธีไม่ต้องขายยาดองหรอกตัว
ขายแล้วปั้น
ได้ ไม่ต้องหรอกขายบรรยากาศจะดีแล้วล่ะ
ขายบรรยากาศ
พี่ว่าคนมาที่นี่มันน่าจะมีเรื่องคุยกันมากกว่านะ
แน่นอนฮะ
มีเวลาถึงกุมภา
ทำให้มันเต็มที่ ครับ
ให้สอนก็บอกแค่นี้บอกมีโอกาสอยู่ที่นี่มันก็ทำให้เต็มที่มันจะ3 เดือน4 เดือนไงก็แล้วแต่มึงก็ต้องทำมึงจะมานั่งร้องไห้วินาทีสุดท้ายว่าอยากทำนู่นทำนี่มันไม่ได้หรอก
กำลังสวดกันอยู่นะฮะ
ตาไม่ใช่มันหายใจทิ้งคืออยู่ที่นี่ไม่ได้ขยันนะ ไม่ได้ทำให้พวกเราดูบ้านพี่เอ็มอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันไปหาพี่ที่บ้านเอาขนมปังไปบรรณาการ
ทำให้ ตัวเองอยู่
เราก็บอกเดี๋ยวเรามานั่งกินกาแฟที่นี่แล้วก็นั่งคุยกัน
อืม
เท่านั้น
ครับ
เองคือถ้าก็ทำเสร็จ
ใช่
เราก็มีมุมนั่งกัน แล้วก็เผื่อแผ่ให้พวกเราเท่านั้นแหละ
ใช่ ถูก ทำเลย
ถือว่ากำไรก็คือได้อยู่ที่นี่
นั่นแหละครับ
เหนื่อยป่ะบ้าของมานั่ง ทำไอ้เนี่ย3 อัน 5 อันมันจะได้สักเท่าไหร่กัน
ก็ เมื่อกี้เดินออกไปนะคะก็พี่ๆก็เถียงกันเรื่อง ก่อสร้างทำอะไรใหม่ๆด้านหลังให้แบบคนสามารถนั่งได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเวลาคนที่เดินผ่านไปผ่านมามีที่ให้นั่งชิลนะคะ เพราะมีกองไม้กองสังกะสีอยู่เขาก็เลยคิดว่าทำอะไรดีกับมันอย่างเงี้ยพี่ก็เลยวาดภาพให้ แล้วก็เถียงๆกันว่าทำได้แล้ว แต่ที่มิดมาแล้วชอบที่นี่มากคืองานศิลปะของที่นี่นะคะ นี่ตัวนี้ตัวประหลาด เดี๋ยวเราค่อยกลับมารังควานพี่เขาใหม่นะคะ อีกรอบตอนเย็นๆกว่านี้ดีกว่าอันนี้เราไปเดินก่อน แค่นี้ก็อยู่แล้ว ขอประชาสัมพันธ์ ผู้ประกอบการที่พัก
อันนี้ถ้าน้ำลงนะลงไปเดินเล่นตรงนู้นได้เลย
ตรงไหนพี่
โขดหินนั่นน่ะไปนั่งเล่นแช่น้ำได้เลย
โขดหิน
นั่นน่ะโขดหินกลางน้ำโขงนั่นน่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เออแต่น้ำลงอ่ะ
อ๋อแล้วเกสต์เฮาส์พี่คือ ในนี้ด้วยหรือหลังนู้น
อันนี้อันเดียวเล็กๆยาวๆเนี่ย
อันนี้เดียวคือ อ๋อพี่มีเกสต์เฮาส์ด้วยมีกี่ห้องอะของพี่อะ
3 ห้อง
3 ห้องจิวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่อยู่ ทีวีก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มี
อ๋อของพี่คืนเท่าไหร่
พี่นอน3 คืนได้ห้องก็คืนเดียว
เออพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อขวัญ
พี่ชื่อสวัสดีครับพี่ขวัญคุยมาตั้งนานเหมือนรู้จักกันมานาน
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ขวัญเกสต์เฮาส์พี่ชื่อ
ไม่เป็นไร ชื่อเท่าแก่ลาว
เท่าแก่ลาว
เนี่ยมี3 ห้อง ซ้ายห้องขวาห้อง
คือบันไดพี่น่ารักอ่ะบันไดมาอย่างนี้อยู่แล้วป่ะล่ะคะ
ไม่แต่กลับบ้านมีแค่ครึ่งเดียว
อ๋อพี่ก็ไปเติมเอา
พี่ต่อเข้าไปใหม่
เต็มหมดทุกห้องแล้วเหรอพี่
ใช่วันเนี้ย
อุ้ย
เป็นไง
ไงล่ะ
บอกแล้วเคล็ดลับการทำห้องพักอยากให้เต็มอย่าทำห้องพักเยอะ
3 ห้องจอด
3 ห้องแล้วก็มีฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะแปลกนิดนึง
น่ารักอ่ะอันนี้แหละที่หนูเดินผ่านเขาแล้วหนูไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
ว่าเป็นห้องพักใช่ไหม
ว่าเป็นร้านขายหรืออะไร อันนี้คือเท่าไหร่อ่ะพี่ 1,500เหรออุ้ยนี่คือนอนในรถ
ใช่นอนในรถ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เหมือนลงรถ ขึ้นได้
อุ้ยมันเดี๋ยวพี่ต้องทำเตียงใหม่
ดึงให้มันตึง
น่ารักอ่ะ
ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำในตัวห้องเดียวที่พี่มีห้องน้ำในตัว
อ๋อมันก็เลยต้องอัพราคามาหน่อย แหม
มีอาหารเช้า
แพงตรงรถใช่ไหมพี่
แทนตรงรถเนี่ยแทนตรงเตียงนี่แหละ
แล้วรถมันขับได้จริงป่ะพี่
ขับไม่ได้ละเอาเครื่องออกละ
อ๋อ
เพราะเครื่องอยู่ด้านหลังกันถ้าเครื่องไม่ออกมันเท้ามันติด
ตู้เย็นก็โบราณ
ตู้เย็นใช้ได้มีเครื่องดื่มให้ ไอ้มันลงพอดีหัวเลยนะอ่านหนังสือสบาย
อันนี้พี่สั่งให้ช่างทำหรือว่าพี่คนคิดกันเองหรือยังไงคะพี่
โต๊ะเนี้ยเหรอ
ทุกอย่างเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้มันมีมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อมีมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่พี่ก็ถอดมอเตอร์มันออกถอดที่จะเป่าลมร้อนมันออกอะ
อ๋อแล้วก็เป็นไฟแทน
แล้วก็ไฟใส่ไปแทนใช่มีอยู่แล้ว
โอ้โห ที่นี่ที่เชียงคานซอยอยู่ระหว่างซอย5กับ
ชอบ ใช่ สี่
4ครับ สำหรับใครที่ ไม่เคยนอนในรถโฟล์กนะห้องนี้เหมาะ
ที่นี่เงียบมากมาอยู่ใหม่ๆเงียบมาก3 ปีแรกตอนมาอยู่3 ปีแรกอะไม่กล้าโทรศัพท์ตอนกลางคืนอะ
<laughs> เงียบใช่ไหมพี่
กลัวเขาได้ยินกลัวรู้ว่าคุยอะไรกัน <laughs> เงียบมากมันเงียบไปไหนวะเนี่ย
3-4 ทุ่มก็หมดแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง3-4 ทุ่มหรอกทุ่มสองทุ่มก็เงียบแล้ว จริง
ใช่เงียบมากหนูเดินไป
เงียบ
แล้วเราเดินกลับตอน4 ทุ่มรู้สึกวังเวงมากเลยอ่ะ
แล้วยิ่งสมัยก่อนนะสมัยก่อนบ้านไม่เยอะขนาดนี้อะที่ยังคืนโอ้โหแต่ซอย14นี่โคตรน่ากลัวเลยอะตอนนี้ขี่จักรยาน <laughs> มันไม่มีบ้านเลยมันเงียบ
ทำไมอะพี่ทำไมน่ากลัว อ๋อมันวังอ๋อ
มีแต่บ้านไม้เก่าๆบ้านร้างๆครับผม
เออ ขอบคุณมากครับพี่ขวัญเดี๋ยวหนูมารบกวนใหม่ตอนเย็น
ยินดี
<laughs> ไปเดินเล่นต่อกันเดี๋ยวค่อยมากวนพี่ขวัญกับซอย5ใหม่
ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน
จะว่าไปแล้วนะคะ เดินทางมาถึงเชียงคานก็มีเวลาไม่มากนักสำหรับวันแรกที่เราจะเดินเที่ยวกันได้อย่างเต็มอิ่ม แต่เอาน่ะ อย่างน้อยนะคะ เราก็เริ่มรู้จักเมืองเล็กๆเมืองนี้มากขึ้นแล้วล่ะ สิ่งที่มิตรสัมผัสได้ในวันนี้นะคะ ก็คือความเป็นมิตรของคนท้องถิ่นที่ต้อนรับเราอย่างกับเป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักกันมานาน พูดตรงๆนะคะ มิตรเริ่มที่จะหลงรักเมืองเล็กๆที่เชียงคานแห่งนี้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกไม่นาน พระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าไปแล้ว มิตรขอหยุดเวลาเอาไว้ที่ริมฝั่งโขงกับบรรยากาศสบายๆ ในเย็นวันนี้สักหน่อยกันแล้วกันค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ถนนชายโขงนะคะ เป็นชื่อของถนนสายสั้นๆ ริมแม่น้ำโขงที่มีความยาวเกือบ 3 กิโลเมตร ปกติในวันธรรมดาแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่นี่ก็จะเงียบสงบ เรียบง่ายไม่ต่างจากวิถีชีวิตชนบท ตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรไม่เร่งรีบเหมือนเมืองหลวง พอตกเย็นนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะครึกครื้นไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายที่แห่กันมาใช้เวลาวันหยุดพักผ่อน เดินช้อปปิ้งซื้อของนะคะ สัมผัสความคลาสสิกของถนนเส้นนี้ เรียกได้ว่าทำให้ถนนเส้นนี้คึกคักและมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันตาเลย
ชื่ออะไรคะ
รัดครับ
ชื่อรักทำไมว่านกคู่ทำไมว่าสหวานเดียวอ๋อ
มันมีความทรงจำบางอย่างครับ
มีความทรงจำบางอย่างบอกไม่ได้
มันคือความลับ
อ้าวโหงั้นให้ไปคิดกันเอาเองนะคะว่าความลับของคุณรัฐคืออะไรเกี่ยวกับนกฮูก
เดี๋ยวจะวาดเป็นบุคลิกให้
เหมือนต้องเป็นนกฮูกล็อกแล้วล่ะ นกล็อกล็อก อ๋อเขามีเทคนิคอย่างนี้เอง
ต้องวาดตาก่อน
ก็คือใช้ไม้ที่หมึกหรือสีนั่นเอง
หมึกนี่ก็คือเป็น ชาครับ
อ๋อ
ดื่มชาแล้วเหลือไม่รู้จะทำอะไรก็คือเอาหมึกดำเข้าไปครับ
ปกติจะวาดหน้าวาดอะไรใช่ไหมคะนี่วาดเป็นนกฮูกให้เข้า character คนนั้นนี่
ผมนะฮะ
แต่งงานแล้วด้วย
เจ้ย
ไม่นะเห็นแต่รอบที่แล้วนะ น่ารักบอ
น่ารักบอ
มิตรเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่พบเจ้าของนั่นเองนะคะ หรือว่าศิลปินที่วาด คือร้านนี้จะเป็นการ์ตูนเกี่ยวนกฮูกเป็นภาพวาดเกี่ยวนกฮูกนะคะ ซึ่งคุณรัฐเจ้าของก็มีความหลังกับนกฮูก อะไรไม่รู้เขาบอกเป็นความลับ แต่เขามาสรุปว่าเป็นเพราะเขานอนหลับ คงมีอะไรมากกว่านั้นแต่เราไม่รู้ นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นนกฮูกต่างๆ นกฮูกหน้าตาน่ารักน่ารัก
เป็นมิตรภาพใหม่
นี่มิตรภาพใหม่ๆ พบรักที่เชียงคานได้ไงคะแรกไปแล้วหลายรูป
ก็คือตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะเปิดร้านเพื่อที่จะ
ตอบ สนอง
ใครบางคน
เอาใครบางคนด้วย
เพราะการเดินทางจริงๆแล้ว มันจะไม่แห้งแล้งเมื่อเรานึกถึงว่าวันหนึ่งเราจะเจอใครสักคนที่ชอบแบบเดียวกัน
นี่แล้วเจอกันได้ไงคะ
เจอกันที่อื่นก่อนแต่ว่ามาคบกันที่นี่ครับ
มาเริ่ม
เริ่มต้น
เคย
สัมพันธ์ที่นี่
บอกเขาตอนที่ มีแพอยู่ริมแม่น้ำโขงอ่ะชวนเขาไปอ่านหนังสือ
อืม
ครับ
เป็นคู่รักที่ออกจะชิวๆเลยนะคะแล้ว
เขิน
<laughs> อ่ะแล้วแฟนเป็นคนที่ไหนอะคะ
คนกรุงเทพครับ
นี่คนกรุงเทพคนเชียงใหม่พบรักกันที่เชียงคานนะคะ
ปะกัน
ป้ากันก็เลยอยู่ที่นี่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แต่งงานแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องดูแลงานของครอบครัวเขาครับ
ที่กรุงเทพก็ต้องบินไปบินมา
ผมก็อยู่ที่นี่แต่เราก็เดินทางไปหากันบ่อยๆคืออยากจะชักชวนให้เขามาทำงานอย่างที่เราชอบนี่แหละ
อืม
แต่ที่บ้านเขาก็ต้องส่วนนี้ก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ครับพ่อแม่เป็นโรงงาน
ใช่เข้าใจค่ะ เข้าใจ ก็เป็นเรื่องที่
แต่เขาชอบคล้ายการอ่านหนังสือชอบงานศิลปะชอบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับก็จูนกัน ก็
กิ้ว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 
<laughs> นั่นแหละครับ ขอบคุณ
น่ารัก สักวันเราจะไปเจอเขาอยู่กับแฟนเขา
เดี๋ยวติดตามงานนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เจอแล้ว พวกอยู่เบื้องหลังนกคู่ หวานแหววเชียว น่ารักเอ้เมื่อกี้เรามุ่งมั่นไปที่อื่นไม่ใช่เหรอแวะตลอดเลย อยู่ด้วยกันหนึ่งวันนะคะแวะไม่หยุดเลยนะคะ นี่ก็เป็นชมรมนะคะอนุรักษ์ดนตรีไทยนะคะของเชียงคานแล้วก็เพลงที่เขาร้องก็มีเพลงของเชียงคาน สองเพลงละเพลงหนึ่งเขาบอกเขาแต่งกันเองด้วยนะคือเพลงนี้นั่นเองพ่อแม่เราแก่ไปแล้วมีอะไรทำอีกก็คงจะรู้สึกว่าสบายใจดีนะทุกวันออกมาร้องเพลง
สวมหมวกใส่รองเท้า นุ่งถุงและกระตุ้งกาตึ้งไอ้น่ารักจริงละผู้หญิงชาวไทยน่ารักจริงละผู้หญิงชาวไทยเนี่ยสมัยจอมพลป.ตาเป็นเด็กอยู่
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับแสงสียามราตรีในค่ำคืนนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นต้องมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์แน่ๆ มิตรว่าเวลา 24 ชั่วโมงของเราคงน้อยเกินไป น่าจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้จักในเมืองเล็กๆแห่งนี้แน่นอน
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้